ว i s c o m มิเตอเครื่องวิสโตรมิเตอรจะใช้ในการวัดความหนืดของตัวอย่างโดยวัดจากแรงต้านที่มีต่อการหมุนของตัวเครื่องและแสดงค่าความหนืดเป็นหน่วยเซนติพอยส์ส่วนประกอบที่สำคัญของตัวเครื่องระดับลูกน้ำที่อยู่ด้านบนของตัวเครื่อง อแอสดงผลปุ่มเปิดปิดที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องเกรียวปรับระดับลูกน้ำที่อยู่บริเวณฐานของตัวเครื่องและเข็มวัดความหนืดแบบ RV ขั้นตอนการใช้งานเริ่มจากการปรับระดับลูกน้ำให้อยู่ตรงกลางโดยปรับจากฐานทั้งสองด้านของตัวเครื่องจากนั้นเสียบลักและกดปุ่มเปิดที่อยู่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง เมื่อหน้าจอแสดงข้อความ Remove Spinner Place a n y Key ให้ถอดตัวกันกระแทกออกกดปุ่ม On Off เพื่อให้เครื่องทำการซิซิโรโดยอัตโนมัติจุ่มเข็มลงในตัวอย่างโดยการเอียง45องศา โดยให้ผิวหน้าของตัวอย่างอยู่บริเวณจุดมาสของเข็มวัดยึดตัวเข็มให้ติดกับตัวเครื่องโดยจับส่วนบนที่ติดกับตัวเครื่องและหมุนส่วนล่างที่เป็นเข็มวัดในทิศทางเข็มนาฬิกาเลือกขนาดเข็มที่ใช้โดยกดปุ่ม select spinner และปรับโดยกดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลงเมื่อหน้าจอแสดงหมายเลขเข็มที่ต้องการใช้ได้แล้วให้กดปุ่ม select spinner อีกครั้งเพื่อเป็นการเซตค่ากดปุ่ม option เพื่อเลือกโหมด time to stop และกด enter อีกครั้งเปลี่ยนหน่วยเวลาที่จะตั้งค่าจากนาทีเป็นวินาที โดยกดปุ่มแ็บปรับระยะเวลาที่ต้องการโดยกดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลงและกด enter อีกครั้งตั้งค่าความเร็วรอบในการใช้งานโดยจะใช้ได้ในช่วงระหว่าง0.1จนถึง200 rpm ปรับความเร็วรอบโดยปุ่มลูกศรขึ้นหรือลงและกด enter อีกครั้ง เมื่อหน้าจอแสดงข้อความ Enter to start ให้กดปุ่ม Enter เพื่อให้เครื่องเริ่มทำการวัดตามเวลาที่กำหนดเวลาจะค่อยๆนับถอยหลังเมื่อครบเวลาที่กำหนดหน้าจอแสดงผลจะแสดงค่าความหนืดของตัวอย่างโดยมีหน่วยเป็นเซนติพอยต์จากนั้นให้กดปุ่มลูกศรขึ้นเพื่อให้หน้าจอแสดงค่าเปอร์เซนต์ท็อปเปอร์เซนต์ท็อป ที่มีการยอมรับในความแม่นยำต้องอยู่ในช่วงระหว่าง70ถึง100ในกรณีที่เปอร์เซ็นท์ทอกต่ำกว่า70ให้ลองเปลี่ยนความเร็วของรอบหมุนหรือเปลี่ยนขนาดของเข็วที่ใช้วัดการบำรุงรักษาเครื่องวัดความหนืดต้องตัง้ตองอยู่บนพื้นราบมั่นคงและแข็งแรงหลังจากการใช้งานจะต้องทำความสะอาดเข็มววัดทุกครั้ง การทำความสะอาดเข็มสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหรือสารเคมีได้แต่ต้องไม่แช่ทิ้งไว้ห้ามใช้ใยทำความสะอาดกับเข็มวัดเพราะอาจเกิดการขีดข่วนข้อควรระวัง 1. การใส่และถอดเข็มจะต้องยกตัวเครื่องขึ้นก่อนเพื่อให้มีระยะความสูงเพียงพอสำหรับความยาวของเข็ม 2. ควรใช้ตัวกันกระแทกเพื่อป้องกันการกระแทกระหว่างเข็มกับภาชนะบรรจุตัวอย่าง 3. ระมัดระวังอย่าให้เข็มตกหล่นเพราะอาจเกิดการเสียรูปและคดงอ